แล้วแต่ว่าข้อมูลนั้นจะเตือนอย่างไร เตรียมการอย่างไร แล้วผู้ที่อยู่ในจุดที่ได้รับข้อมูล จะนำพากลุ่มนั้นๆไปในแนวทางใด ขณะดำเนินการนั้น มีความทุกข์ มีความร้อนรน มีความห่วงใยในการเตรียมการมากน้อยแค่ไหน บางกลุ่มเตรียมการแบบเงียบๆ บางกลุ่มเตรียมการแบบสงบเข้าใจในธรรมชาติ บางกลุ่มยิ่งเตรียม ยิ่งร้อนรน ยิ่งรู้ยิ่งกังวล ยิ่งเชื่อว่าจริง ยิ่งแน่ว่าเกิดยิ่งหวาดกลัวทุรนทุราย ด้วยการห่วงใยตัวตนของตน และอาจเป็นอย่างนี้มาตลอดหลายปีด้วยความทุกข์ จึงต้องตั้งสติ มาลองพิจารณากันดูอีกครั้ง เพราะมนุษย์ย่อมห่วงใยในความปลอดภัยของตนเอง และครอบครัวเป็นหลักอยู่แล้ว ดังนั้นจะคัดกรองได้อย่างไร ว่าเรื่องไหนควรเชื่อ เรื่องไหนไม่ควรเชื่อ จะรู้ได้อย่างไรว่าเรื่องไหนควรเกิด เรื่องไหนไม่ควรเกิด จะรู้ได้อย่างไรว่าเรื่องไหนจริง เรื่องไหนไม่จริง จะรู้ได้อย่างไรว่าจะเกิดตอนไหน เกิดอย่างไร เมื่อยังไม่รู้ ยังไม่แน่ใจ ยังไม่มีอะไรให้เตรียมการได้อย่างชัดเจน ถึงทุกไป ก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ดี การรับรู้แล้วไม่เข้าใจในการปล่อยวาง ก็มีแต่จะไปเพิ่มความทุกข์ให้เกิดขึ้น ทั้งความคิดที่ปรุงแต่งตามจินตนาการ และเกิดความหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา ทำตัวเองให้เป็นทุกข์ ตลอดเวลาแม้ผ่านมาหลายปี ความทุกข์ก็ยังกัดกินอยู่ ปีนี้ไม่เกิด ปีหน้าคงเกิด ปีหน้าไม่เกิด ปีโน้นคงเกิด ปีโน้นไม่เกิด ปีถัดไปคงเกิด ภัยพิบัติยังไม่เกิด แต่สิ่งที่เกิดทุกวัน ทุกเวลาทุกนาที ที่เกิดมาแล้ว ผ่านมาแล้ว นับเดือนนับปี นับหลายหลายปีนั้น เคยเห็นหรือไม่ มันเกิดอยู่ในขันธ์ห้า ทุกฟรีตลอดเวลา ที่ห่วงใยตัวตนของตน ดูเข้าไปในจิตของเราขณะนี้ ความวิตกกังวลเป็นข่ายที่ทำให้จิตของเราเกิดภาวะไม่สบายใจหม่นหมอง หดหู่และกระวนกระวาย ถ้าเรากังวลเรื่องนี้อยู่3 วัน แล้วพอวันที่4 เหตุการณ์ที่เราวิตกกังวล ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นเท่ากับว่า3 วันที่ผ่านมา เราก็ทุกข์ฟรีนั่นเอง เพราะเราไม่สามารถเรียกความไม่สบายใจ หดหู่เศร้าหมองกลับคืนมาได้ ดูเข้าไปในจิตของเราขณะนี้ดีกว่า ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ กังวลเรื่องอะไร แล้วหาทางศึกษามันเสีย ขณะที่มันกำลังเกิดขึ้นนี่แหละ เรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แกอยากกังวล ฉันเลยได้เรียนรู้ความกังวลจากแก นั่นแหละเป็นสิ่งที่ถ้าเห็นได้ ก็หมดความกังวลได้เลยในปัจจุบัน การฝึกจิตมันก็ต้องใช้เวลา การจะเอาอัตตาตัวกูออก ก็เหมือนกับการฝึกร่างกาย ถ้าให้ยกน้ำหนักมากๆก็ยกไม่ไหวแล้ว นอกจากฝึกร่างกายไปเรื่อยๆ จิตใจก็เหมือนกัน ยิ่งจะทำงานใหญ่ จะใช้อุปกรณ์ของต่างดาว มันก็เสี่ยงกับกิเลสมาก ยิ่งทำเรื่องใหญ่ระดับโลกมาก ก็ต้องฝึกเอากิเลสตัวกูออกมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมีค่าสำหรับเรา คือสมองเราเองสมองมนุษย์ คือขันธ์ห้า เราเรียนรู้ว่าเขาเป็นธรรมชาติ ถ้าฝืนธรรมชาติมันก็จะทุกข์ เช่นไม่อยากแก่ ต่อให้ปรับแปลงหน้าแต่งตัวแค่ไหน แต่อายุ DNA มันก็จำกัดแค่นั้น สู้มาปรับแต่งจิตใจยังดีกว่า คือมีวิวัฒนาการทางจิต ต่างดาวท่านดูตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะฝืนธรรมชาติไม่ได้ ถ้าเราเห็นธรรมชาติได้ คือจิตเราพัฒนา คือเราทำให้ดีที่สุดในปัจจุบัน คือณปัจจุบันนี้ เรามีรูปขันธ์แบบมนุษย์โลก ก็ยังถือว่ามีโอกาสมาก ถึงแม้ว่าเป็นภพที่เสี่ยง คือจะไปดีก็ได้ ไปทางต่ำก็ได้ เพราะเวลามันแค่อย่างมาก100 ปี แต่เวลาสั้น มันทำให้เราเห็นทุกข์ อยากหาทางออก ถ้าเป็นมนุษย์ต่างดาวท่านอายุยืนมาก ท่านบอกนานๆจะเห็นคนตาย เพราะฉะนั้นท่านมาช่วยเรา ท่านก็เรียนรู้กฎธรรมชาติไปด้วย ท่านเห็นการเกิดแก่เจ็บตายของมนุษย์โลก เห็นพลังงานเวียนว่ายตายเกิดบนภพมนุษย์ คือ มนุษย์ต่างดาวท่านมีบุญ มีรูปขันธ์ที่ฉลาด แต่ว่าท่านก็ต้องปลงอนิจจัง ให้เข้าถึงกฎจักรวาล มนุษย์ต่างดาวท่านทำโครงการมาช่วยมนุษย์เรา ก็เหมือนเป็นการสร้างบารมีไปเรื่อยๆ ช่วยเหลือสรรพสัตว์ ช่วยดาวอื่นให้วิวัฒนาการตามแต่จุดหมาย ท่านกับเราก็เหมือนกัน มนุษย์ต่างดาวก็ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด ท่านก็ต้องไปนิพพาน มนุษย์เราที่อยู่รอดจากภัยพิบัติ มีเวลาต่อก็เพื่อให้เรียนรู้ในเรื่องจิต ไม่ใช่ให้อยู่ไปวันๆเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการรอดจากภัยพิบัติ ก็เหมือนกับจิตใครมีโอกาสพัฒนาได้มาก ธรรมชาติเขาก็เลือกให้อยู่มีรูปขันธ์ต่อไป